เทศบาลตำบลเชิงดอยจัดโครงการเทศบาลเชิงดอยพกประชาชนตำรวจยึดยาบ้ายาไอซ์จำนวนมากซุกซ่อนมาในซองขนมหรือลูกอมผลไม้ขอหุ้มพัสดุอย่างดีที่สนักไม่สามารถดมกลิ่นได้ผลจากชายแดนด้านอำเภอแม่สายเข้ามาพักไว้ก่อนลำเลียงรงภาคกลางและภาคใต้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเจ้าหน้าที่เทศบาลลงฉีดน้ำสกัดไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC c a b เคเบิลทีเชียงใหม่ช่อง4แห่งนี้นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันวันนี้วันเสาร์ที่18มิถุนายน2559ผมพรชรพัฒน์ธนสินวรานานและทีมงานก็จะนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับอากาศช่วงนี้นะครับก็อย่างที่เคยพูดคุยกันไปนะครับว่าค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับบางทีกลางวันก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวเนื่องจากว่า มันจะมีฝนตกนะครับก่อนฝนตกเนี่ยก็ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับพอถึงตอนเย็นเนี่ยก็ตอนนี้ทุกแทบจะทุกเย็นเลยนะครับที่ฝนตกนะครับผมาบางที่ก็ตกหนักบางที่ก็ตกป่อยๆนะครับแต่ในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยถือว่าตกกันหนักพอสมควรน,นะครับลมก็ค่อนข้างแรงแล้วก็ช่วงเวลาจะเป็นช่วงเวลาของอช่วงเวลาพาัมทานนะครับก็คือเป็นช่วงที่คนเลิกงานกันนะครับกำลังเดินทางกลับบ้านหรือว่า ช่วงโรงเรียนเลิกนะครับฉั้นท้องถนนนะครับในช่วงที่หรือในจุดไหนที่มีเป็นจุดของตั้งโรงอาที่ตั้งของโรงเรียนนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะรถติดกันหนาแน่นพอสมควรนะครับก็อย่างที่แจ้งกันไปว่าดูแลส,สุขภาพไปี้นะครับก็พยายามอย่าตากฝนอย่าโดนฝนนะครับถ้าโดนก็ทานยาป้องกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่เป็นหวัดนะครับผมส่วนการเดินทางก็คำนวณเวลาให้ดีนะครับสำหรับใครที่ไปรับ ไปรับลูกหรือไปรับบุตรชิดานะครับผมก็สามารถที่จะคํานวณระยะเวลานะครับเส้นทางที่ไปเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยรถจะติดหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างนี้วันนี้วันเสาร์เนี่ยก็ถือว่าก็ท้องถนนก็จะโล่งพอสมควรแต่บางจุดที่เป็นจุดที่ตั้งของห้างสรรพสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลหรือว่าจะเป็นเมย่าคาสุนแก้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะลดกระชนานแน่นเพราะคนก็จะเดินทางกันไปพักผ่อนกันนะครับก็ยังไงก็ถ้าไม่ได้ไป ต่เนือ50ปีข้าเหล่านั้นนะครับก็หลีกเลี่ยงเส้นทางเหล่านั้นได้นะครับผมสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลเชียงดดยเนี่ยได้จัดโครงการเทศบาลเชียงดอยพบประชาชนที่บริเวณลานวัดล้องขี้เหล็กอําเภอดอยเสะเก็ดนายวิจิตหลังสรรในอําเภอดอยสะเก็ดได้เป็นประธานเปิดงานเทศบาลตำบลเชียงดอยจัดโครงการเทศบาลเชียงดอยพบประชาชนโดยมีนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงดอยกล่าวรายงาน และได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงดอยในการร่วมพิธีเปิดจากนั้นได้เยี่ยมบูธการบริการตัดผมฟรีจากร้านเสริมสวยคุณโจและทางโครงการหลวงห้วยห้องใครก็แจกกล้าพันไม้รวมถึงให้ความรู้ในเรื่องการเพาะเห็ดและการซ่อมบำรุงรักษารถจักรยานยนต์และร้านค้าผลิตภัณฑ์สินค้าราคาประหยัด ที่นำสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดมาจำหน่ายโดยได้รับความสนใจเป็นอย่างดีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบปัญหารับบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องการบริการของเทศบาลร่วมกับหน่วยงานเกษตรอำเภอประมงอำเภอกศออนอตำบลเชิงดอยศูนย์ศึกษาและพัฒนาห้วยห้องไครบริษัทเบทาโกวิทยารัยเทคโนโลยีเอเชียร้านค้าจากภายในจังหวัดที่ร่วมการจัดงานพบปะชาวชุมชนในครั้งนี้ ครับงานดังกล่าวก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสําคัญนะครับเพราะเป็นการพบปะนะครับจากหน่วยงานต่างๆให้กับชุมชนนะครับมีบริการตัดผมฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีการจัดจําหน่ายมีการสอนการซ่อมบารุงรถจักรยานยนต์นะครับมีการจําหน่ายสินค้าราคาประหยัดมีการแจกพันก้าพันไม้นะครับผมซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ไม่จําเป็นต้องเป็นคนในเทศบาลตะบลเชิญดอยนะครับงานนี้สามารถคนที่อยู่ในอําเภอใกล้เคียงหรือว่าจาก ท้องที่อื่นนะครับก็สามารถไปร่วมงานกันนี้กันได้นะครับเพื่อไปเสริมสร้างความรู้นะครับแล้วก็ได้ไปรับของแจกฟรีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับผมสำหรับข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของของประเทศชาติของเรานะครับซึ่งปัญหาเนี้ยก็จัดการไม่หมดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการจับยาบ้าได้ซึ่งประเด็นยาบ้าตอนนี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นที่กำลังมีการถกเถียง กันอย่างมากมายนะครับในสังคมโซเชียลนะครับโดยเฉพาะ Facebook เกี่ยวกับเรื่องที่จะมีการแยกยาบ้าน,นะครับออกจากยาเสพติดนะครับก็คือว่าไม่เป็นไม่เป็นยาต้องห้ามนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยแหล่งข่าวที่ให้มาเนี่ยนะครับที่มีการแชร์มาเนี่ยก็ยังผมพูดตรงๆนะครับก็ยังสาะหาแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือไม่ได้แต่ก็ยังมีการแชร์กันอย่างต่อเนื่องว่า ด้วยความเป็นห่วงครับว่าจะเกิดว่ามีการเอายาบ้าออกจากยาเสพติดต้องห้ามเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นยาเสพติดที่ผิดกฎหมายนะครับก็อาจจะมาเป็นที่ถูกกฎหมายเหมือนอย่างเช่นบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าโทษเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าการสูบบุหรี่พูดกันตรงๆนะครับว่ามันอาจจะทําร้ายกับตัวผู้สูบหรือว่า คนใกล้เคียงนะครับอย่างที่เขาบอกว่าบุหรี่มือที่3นะครับก็คือการที่คนที่รอบข้างของเราเนี่ยที่ได้บินบุหรี่เนี่ยสูดเข้าไปเนี่ยบางทีเขาว่าอันตร,รายกว่าคนที่สูบเองนะครับแต่ยายบ้ายาบ้านี่ม่เหมือนกันนะครับเพราะยาบ้านเนี่ยเซอไม่มีการเสพปุ๊บเนี่ยนอกจากให้ร้ายกับคนที่เสพยาบ้านนั่นแล้วนะครับยังทําให้เกิดอาก,อา,การประสาทหลอนนะครับอย่างที่เราเห็นกันมาว่าคนเสพยาบ้ามักจะมีการเห็นภาพหลอนนะครับแล้วก็ก่อ อาชญากรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการจับตัวประกันนะครับหรือว่าทำร้ายคนรอบข้างนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นมันอันตรายร้ายแรงมากครับเพราะมันเกิดเกิดภาพหลอนนะครับผมว่าโทษมันมันเยอะมากเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยถ้าการที่ข่าวถ้าออกมาเป็นจริงก็คือว่าจะมีการเอายาบ้าออกมาจากจากาหน่วยสิ่งเสียติดนะครับที่ผิดกฎหมายเนี่ยให้มาจัดหมวดหมู่ประเภทเดียวกับ ยาเสพติดที่สามารถจําหน่ายได้เช่นบ <_ 20 3 repetition> ุหรี่เลยพวกนี้เนี่ยถือว่าผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับผมอย่างเช่นมีการเปรียบเทียบว่าบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีการพูดคุยกันว่าตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าถือว่าผิดกฎหมายใครพกบุหรี่ไฟฟ้าจําพุกถ้าโดนจับเนี่ยติดคุก5ปีนะครับหรือไม่ก็มีการปรับเงินนะครับหรือไม่ก็ทั้งจาทั้งปักถ้ามีการเปรียบเทียบกันเนี่ยยาบ้าจุกกฎหมายแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผิดกฎหมายอันนี้ถือว่าผมว่ามันแปลก นะครับผมฉันเนี่ยแต่ตรงอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าข่าวตรงนี้เนี่ยที่มีการแชร์กันนะครับก็ยังหาข้อมูลที่เท็จจริงหรือว่าแหล่งที่มาที่ถูกต้องเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับนั้นก็ฟังหูไว้หูแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นจริงนะครับเพราะว่ายาบ้าเนี่ยถือว่าเป็นยาเสพติดที่มีปัญหามากับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับผมแล้วก็ มันมันร้ายแรงนะครับมีมีโทษของมันเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยทีเดียวจากข่าวที่ผ่านมาฉะนั้นการที่จะทําให้มันถูกกฎหมายเนี่ยเพราะว่าเขาเหตุผลว่าในเมื่อกําจัดไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับยังไงก็ตอนนี้ก็พยายามติดตามข่าวสารตรงนี้อย่างใกล้ชิดถ้าเกิดถ้าเกิดผมเห็นข้อมูลนะครับว่า ว่ามีแหล่งที่มาที่ถูกต้องว่ามันจริงหรือเท็จจริงแค่ไหนเนี่ยจะนำมาเสนอรายงานให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันทีทีนะครับผมอย่างเช่นข่าวนี้นะครับทางตำรวจนะครับได้มีการยึดยาบ้าและยาไอซ์จำนวนมากที่ซุกซ่อนมาในซองขนมหรือลูกอมผลไม้นะครับที่ห่อหุ้มพสัสดุอย่างดีที่ตำรวจสุนักสุนัขตำรวจเนี่ยไม่สามารถดมกลิ่นได้นะครับขนจากชายแดนด้านอำเภอแม่สายเข้ามาพักไว้ก่อนลำเลียงส่งโรงภาคกลางและภาคใต้ ที่กองบัญชาการตํารวจภูทรภาค5พลตารวจโทธนิศสสักดิ์ทีรศวัดร์ผู้บัญชาการตารวจภูทรภาค5ร่วมกับฝ่ายปกครองทหารถแถลงการจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดโดยจับกลุ่มนางสาวมนทิราหรือโบบางหานอายุ29ปีนางสาวพัคพรหรืออิสชัชวัชอายุ37ปี นางสาวนุจลีหรือนุชดวงมณีอายุ23ปีและนายพัสกรหรือเอ็ดดี้วราหะอายุ30ปีพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน142,000เม็ดยาไอหนัก775.50กรัมรถยนต์จำนวน2คันรถจักรยานยนต์2คันและโทรศัพท์มือถือ3เครื่องในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภท1ยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ทั้งนี้ก่อนการจับกลุ่มชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ได้จับกลุ่มตัวนางสาวพักภพรนางสาวนุชณีและนายพัสกรได้ก่อหลังนำยาบ้าจำนวน1น0 0 0่น160เม็ดนะครับมาส่งที่บริเวณลานจอดรถสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่จึงสอบสวนขยายผลจนทราบว่าเตรียมนำยาบ้าดังกล่าวไปส่งให้กับนางสาวมนทิราซึ่งพักอาศัยอยู่หลังโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคีตำบลแม่สุก อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปยังบ้านนางสาวมนทิราและขอเข้าจุดค้นได้พบของกลางยาบ้าซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงนอนจํานวน136,000พเม็ดและยาไอซ์หนัก7 7 5 5 0กรัมจึงควบคุมตัวมาดําเนินคดีที่สถานีตารวจภูทรเมืองเชียงใหม่ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบยาบ้าทั้งหมดถูกบรรจุห่อหุ้มมาอย่างแนบเนียนมากขึ้น โดยแพ็กมาในซองขนมหรือซองรู่นลผลไม้จากประเทศจีนซึ่งสุนัขตำรวจเนี่ยไม่สามารถดมกลิ่นได้โดยยาบ้ารถนี้ได้ส่งเข้ามาจากชายแดนด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงใหม่และนำมาพักไว้ที่บ้านของนางสาวมนทิราในอำเภอแจ้ห่มก่อนจะํำเรียงเข้าสู่ภาคกลางและภาคใต้ก็สำหรับเคสนี้นะครับก็การใช้่ยยทลายเจ้าเนี่ย้เท่าที่เราตรวจสอบตนล้เไม่กันลย ใช้กรณการซีนแพคเกจของหลายชั้นชั้นแรกเนี่ยก็เป็นของดำแล้วมีสาปเปิ่แล้วก็บรรทุนุแสีแดงที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ซีนด้วยระบบของยานครับึ่งํะทำให้การเห็นข้อมูลในรื่อนะครับแล้วก็เรื่องของการตาตามเจ้าหน้าที่มองเป็นจอหรือชิ้นส่วนหรือสิ่งอื่ไม่ใช่อย่างีนะครับแล้วหลังจากนั้น สินแบบนี้ไม่พอยังไปแพ็คก,กิ้งลงไปในถุงขาอีกนะครับอีกชั้นหนึ่งสามชั้นด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการตกตาลาเพื่อที่ว่าเสพสิ่งแในประเภทกับจำหน่ายสิ่งของทัท่วไปนะครับขณะเดียวกันบางส่วนก็มีการดำเนินการแพ็คก,กิ้งเป็นรูปของเห็นใส่ของกินเล่นครับของเที่ยวทั่วไปนะครับึือหาซื้อได้ตาม ื้นที่ตลาดใช้แดงนะครับมีการแพ็คกิ้งซีนมาแบบชนิดที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ,มรมบ,บ,นะรบไม่ได้มีการเปิดช่องหรือชีมล่วงหน้าไว้ก่อนในการซีนเหมือนขายของจากโรงงานเลยนะครับโดยบรยรจุใด,ดแล้วก็ใน้กระดาษพันอีกทีหรือวัดไปพุ่อทใชุ้ปกรณมการซีนแบบสามารถขายตลาดในพื้ีใดๆได,ได,ได,ได้โดยที่เจ้าหน้าที่จะไม่มีโอกาสรู้เลยและบางครั้งบางโอกาสยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ คน่ต so ่างๆไม่ว่าจะเป็นนักท่เที่ยวที่ไหวายนะครับที่ไปซื้อของตามร้านต่างๆในตลาดใดยมาจะไปซื้อของลักษณะเหล่านี้มาโดยไม่รู้ตัวนะซึ่งตรงนี้เจ้าที่ตรวจพบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญจังเลยเพราะว่าอาจจะไปวางไว้ตรงไหนรถคันไหนงไหนโดยที่ไม่รู้ถ้าไม่ได้ฉี้ แล้วตาเโครงการต่างๆเพียนที่น้องว่าถ้าเวลาไปซื้อของในตลาดตอนนี้ก็ช่วยเงิน hmm. mm hmm. แเพื่มกอความระมัดระวังเล็กน้อยก็คือด้วยคารทีอะไรให้มันลึ้ซึ้งลงไปจนอย่างของที่อยากต้องการได้ให้มากกว่านี้หรอกนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการการขายด้านการกระจายที่ดครับ การขนส่งยาบ้านนะครับก็มีการพัฒนากันมากยิ่งขึ้นจากการที่ใส่ถุงพลาสติกนะครับก็จะสามารถให้สวนัํตำรวจเนี่ยสามารถดมกลิ่นได้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยได้มีการบรรจุอยู่ในซองขนมนะครับจากประเทศจีนทําให้สุนัํตำรวจเนี่ยไม่สามารถได้กลิ่นหรือดมกลิ่นได้แล้วก็ลอตนี้ถือว่า เป็นล็อตที่จํานวนใหญ่มากพอสมควรเลยนะครับหนึ่งแสกว่าเมตรเลยทีเดียวรวมทั้งาายาไอหนักเกือบอีกเกือบ1กิโลกรัมนะครับถ้าเกิดได้หลุดเล็ดลอดนะครับหลุดไปสู่ภาคกลางหรือภาคใต้เนี่ยจะสามารถทําเงินให้มหาศาลกับคนจําหน่ายเลยทีเดียวนะครับผมส่วนข่าวต่อไปนะครับได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านนะครับที่แถวป่าตันนะครับผมซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับได้รวมดมฉีดน้ําสกัดโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อเช้าวันนี้ศูนย์วิทยุ19-1เชียงใหม่ ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้โดยมีรถดับเพลิง8คันจากเทศบาลตำบลป่าแดดเทศบาลตำบลหนองหอยเทศบาลตำบลท่าสาราเทศบาลตำบลสุเทพและเทศบาลแม่เหียอํอำเภอเมืองเชียงใหม่และรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลท่าวางตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ กำลังระดมฉีดน้ำระงับเหตุเกิดเพลิงไหม้สอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าบ้านหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเป็นบ้านเลขที่70หมู่ที่7บ้านป่าแดดใต้ตบลป่าแดดอเภเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นบ้านของนายประสิทธิ์อินทรปัญญาและนายสถีรอินทรปัญญาโดยบ้านหลังดังกล่าวมีผู้อาศัยอยูย่ด้วยกัน3คนคือนายสถีรอินทรปัญญาอายุ58ปีนางสาวจุธามาศอินทรปัญญาอายุ43ปีพร้อมด้วยลูกสาว ทั้งนี้ขณะเกิดเหตุไม่มีผู้ใดอยู่ในบ้านนางสาวจุธามาอินทรปัญญาไปส่งบุตรสาวเรียนหนังสือที่โรงเรียนซินเซิงส่วนในเสถียรนะครับได้ออกไปทําธุระนอกบ้านบ้านหลังที่ถูกเพลิงไหม้ดังกล่าวซึ่งเป็นบ้านปลูกสร้างไว้นานแล้วชั้นบนก่อสร้างด้วยไม้ทั้งชั้นซึ่งเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีทําให้การควบคุมเพลิงไม่สามารถควบคุมได้ง่าย กว่าจะควบคุมเพลิงได้ก็ใช้เวลาพอสมควรทั้งนี้ส่วนหนึ่งจะต้องป้องกันเพลิงที่อาจลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงซึ่งอยู่ติดกันทั้งสองด้านอีกด้วยแต่จากการที่มีท้องถิ่นใกล้เคียงส่งรถดับเพลิงมาสนับสนุนจึงทําให้การควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกรามไปยังบ้านข้างเคียงได้และควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดเพียงบ้านที่เกิดเพลิงไหม้หลังเพลิงสงบตรวจสอบพบว่าบ้านหลังที่ถูกเพลิงไหม้นะครับเสียหายข้างหลัง รวมทั้งทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านทุกชิ้นก็เสียหายไปทั้งหมดด้วยเนื่องจากขนาดเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่ในบ้านครับช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังนะครับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะบ้านที่เป็นบ้านไม้หรือบ้านบูนก็ตามเนี่ยนะครับไฟไหม้เนี่ยเขาพูดกันว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้งยังไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนะครับผมเพราะว่าโจรเนี่ยขึ้นบางทีก็ขนของไปหมหมดนะครับต่อให้ขึ้นสิบครั้งเนี่ยเราก็ยังเหลือทรัพย์สินอยู่บ้าง อย่างน้อยก็เหลือบ้านนะครับไม่สามารถขนออกไปได้แต่ไฟไหม้ครั้งเดียวเนี่ยสูญสิ้นหมดเลยนะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านตัวบ้านเองเนี่ยก็ไหม้หมดนะครับฉะนันเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับตรวจสอบนะครับบ้านเราเนี่ยดูให้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะบ้านที่มีการจุดธูปไหว้พระนะครับหรือว่าจุดธูปไหว้สารพระภูมิหรือสารเจ้าในบ้านนะครับผมตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวอันตรายเลยเพราะบางทีเราจุดไว้แล้วบางทนะีแล้วเราออกไปข้างนอกหรืออะไรเนะี่ยบางทีขี้คิด คี่เท่าทูบเนี่ยมันตกลงมานะครับอย่าอย่าคิดว่าที่เท่าทูบเนี่ยตกลงมาแล้วมันไม,ม,ม่มีไฟนะครับผมจริงๆมันมีไฟอยู่ข้างในมีความร้อนอยู่แต่เรามองไม่เห็นบางทีตกลงมาใส่เศษกระดาษหรือว่ามันปลิวไปโดนกระดาษอะไรเนี่ยมันสามารถจุดเป็นเชื้อเพลิง สามารถเกิดประกายไฟได้เลยนะครับผมตรงนี้ต้องอันตรายแล้วก็ต้องระวังให้ดีหรือแม้แต่การตรวจสอบเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับบางทีก่อนออกจากบ้านก็ดึงปลั๊กออกแล้วก็ปิดไฟให้ดีนะครับเพราะว่าการเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยโดยที่ไม่มีคนอยู่นะครับบางทีมันเกิดอาจจะเกิดการช็อตนะครับหรือบางทีไฟตกไฟดับแล้วมีการไฟมาเนี่ยแล้วมันกระชากไฟเข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะเกิดประกายไฟและสามารถทําให้ เกิดไฟไหม้ได้โดยเฉพาะสายสายไฟที่มันชำรุดอยู่ก็หมั่นตรวจสอบนะครับตรงไหนชำรุดเนี่ยก็แก้ไขให้ดีนะครับก็หวังไปอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับจะไม่เกิดจะเกิดน้อยลงนะครับถ้าเรามีการตรวจสอบไปอย่างดีหรือไม่เกิดขึ้นจะดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารที่น่าสนใจในรอบเมืองเชียงใหม่ในวันนี้นะครับผมสําหรับวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็ขอลาไปก่อนพบกับผมและทีมงานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สําหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ น้องสองคนนี้มีคำถามเรื่องเพศมาถามคุณคือผมอยากถามว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกไม่ใส่ปอกได้ไหมครับคือแฟนหนูชอบคนหน้าอ,อกใหญ่อะคะ่ะเราควรกินยาคุมดีไหมคะแล้วถ้าผมหลังนอกแฟนหนูจะท้องไหมครับถ้าเรายอมมีอะไรกับแฟนแฟนเราจะรักเรามากขึ้นนะคะเราสมควรที่จะบอก ตไหนแล้วก็เราบอกเข้าไปเนี่ยเด็กยังรอ,อสิ่งที่ท <ๆ S 2> เราจะพูดอะไรน่มันถูกต้องมัมื่เสร็จไหมเวลาลู่งเขาสงสายอะไรบางทีเขาไม่ถามเรา่อนเขาไม่าข้องูลก่อน,อน,ออนเขาก็คืออยากรู้ว่ามันต้องมีอะไรมีเพืสัมพันธ์ยังไงเขามีแรนแล้วเราไม่ได้ไม่ได้สอนอะไรเขาเขาอก็อาจจะทอ้อง คิดความชื่อเรื่งเพศของผู้หญิง อ๋อจะไปดูบอลเชียดทีมตัวเต็งหรอแหม่สิฮ้ยอย่ากระพริบไฟสิพี่ต่อให้สองลูกครึ่งแทนหนึอว่าพี่คือพล้วีนี้มานอนหนีให้ไกลถ้าใครชวนพนันเจ็ดสิงคาประชามติร่วมใจประชาทิไตย ชาติตินี่ต้องไปแสดงความคิดเห็นกันหน่อยแล้วช้าก่อนการจตแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญต้องแสดงให้ถูกหลักตามกฎหมายด้วยนะจ๊ะแล้วแสดงความคิดเห็นแบบไหนที่ทำได้หรือทำไม่ได้บ้างครับลุกคนย่อมมีเสรีภาพในใการแสดงความคิดเห็นแต่แค่ความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติร่างธรรมนูญโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมาย การแสดงความคิดเห็นด้วยวิธีการที่ไม่มีลักษณะปิดไปจากข้อเท็จจริงรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายอุกระดมหรือข่มขู่และไม่ขัดต่อกฎหมายอื่นแต่ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยการเผยแพร่ข้อความภาพเสียงที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงหรือมีลักษณะรุน ดมขัดขวางโดยมุ่งหวังให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง1ไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง2ให้ออกเสียงอย่าง จากนี้เราก็สามารถแสดงความคิดเห็นการออกเสียงประชามติได้อย่างถูกต้องกันแล้วจะสิงหาประชามติรวมใจประชาธิปไตยมั่นคงรวบออกเสียงประชามติเวลา8 1 6ถึงน